นี่กำลังกินกันเลยพี่น้อง กัดก้อยก้อยคิดพี่น้อง เป็นตะเบิงแต่ตัวพี่น้อง นี่ อ่ะเอาไปเบิ่งไอ้บ่อต่อไปพี่น้อง จอบเบิ่งหนูกินอาหารพี่น้อง สวัสดีครับผมผมบ่าวโจ้มาสวยพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องเข้าฟาร์มคือเก่าพี่น้อง แต่ มื้อนี้ มาให้อาหารเสริมของหนูพี่น้อง อาหารเสริมก็คือ หญ้าเนเปียพี่น้องนี่เป็นหญ้าเนเปีย ที่บ่าวโจ้สิให้ สลับมือกับไอ้ หัวอาหารหมูพี่น้อง นี่ สิให้แบบ บ่ให้หัวอาหารเลยคือมื้อนี้บ่ให้หัวอาหารให้แต่หญ้าเนเปียอย่างเดียวพี่น้อง นี่คือเป็นสูตรของบ่าวโจ้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจุดเป็นสูตรบ่คือไผพี่น้อง แตกต่างจากฟาร์มใหญ่ๆของเพิ่นหรือเปล่าฟาร์มใหญ่เพิ่นอาจสิ ดีกว่านี้ก็ได้พี่น้องแต่ฟาร์มบ่าวโจ้ เฮ็ดแบบนี้ ดี อาหารเสริม เฮาบ่ต้องให้อาหารโปรตีนที่สูงๆที่ราคาแพงๆนี่พี่น้อง แค่เฮามีหญ้าเนเปียเฮาก็ประหยัดต้นทุนไปได้อีกหลายพี่น้องอ่ะแล้วบ่าวโจ้สิพาพี่น้องมาให้อาหารมันพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ให้ให้แบบใด บ่าวโจ้สิให้แบบใดมาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ก็มาให้อาหาร เสริมของหนู เป็นอย่างนี้เปียเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่าวโจ้เตรียมไว้แต่ เว้นๆหมดละแต่ ก็เพิ่งได้มาให้อยากเวียกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คืออย่างนี้เปียพี่น้อง โปรตีนสูงแห้งพี่น้อง สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง อ่ะเอาให้เป็นแบบนี้ไปเลย บ่าวโจ้สิให้แต่อย่างนี้เปียอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งบ่อต่อไปเลยพี่น้อง บ่อนี่ท่านได้ทำความสะอาดอยู่พี่น้อง โยนลงไปเลย หัวอาหารหมูบ่โจสิบ่ให้พี่น้องมื้อนี้ สิให้เป็นหญ้าเนเปียเพราะว่า เวลาหนูกินเข้าไป กินหญ้าเข้าไปแล้ว มันจะเป็นช่วยระบบขับถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ จากขี้ไอ้เหลวๆมันจะกลายเป็นขี้ก้อนเด้อพี่น้อง นี่ อ่ะเฮาให้อาหารกันไปเรื่อยๆเลยครับผมพี่น้อง จะเป็นบ่อหนูขุนขายหนูเนื้อพี่น้อง โยนให้ไปเลยพี่น้อง โยนให้ไปเลย นี่ มื้อนี้สิบ่ให้อาหารหมูพี่น้อง บ่ให้อาหารเม็ดให้หญ้าอย่างเดียว นี่ บ่าวโจ้สิสลับมือให้นะพี่น้องเด้อ สลับมือให้กับไอ้อาหารเม็ด เราก็ให้ไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง นี่ ให้คำแน่ได้พี่น้องมื้อนี้ แต่บ่าวโจ้เตรียมไว้แต่เว้นนั่นแหละ ถิ่มลงไปเลยพี่น้อง หนูมันจะได้ คัดแคะเลยพี่น้อง นี่ หลังคอกก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง ปลาบ่โจ้เพิ่งให้ไป สลับมือไปเนาะพี่น้องมันเคยหั่นได้เบิด อ่ะ มันก็มืดแน่นะพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวโจ้ตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องให้คำมื้อนี้อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิให้กันไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้ลงไปเลยนะพี่น้องเนี่ยบ่าวโจ้ให้ถิ่มลงไปเลย นี่ก็ให้เป็นบางบ่อไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปให้กันบ่อฟังน้ำมันพี่น้องบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อฟังนั่นกัน เดี๋ยวให้อาหารแล้วบ่โจสิ พาพี่น้องมาเบิ่ง หนูกินหญ้ากันพี่น้องเอามาจอบเบิ่งหนู หนูมันกัดกินหญ้ากันหนูมันกัดแบบใดกินแบบใดอ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารเสร็จแล้วเราจะมาจอบเบิ่งมันพี่น้อง อย่างนี้เปียพี่น้องให้อย่างนี้เปียอย่างเดียว ใส่ลงไปเลยพี่น้องสูตรบ่าวโจ้บ่คือไผ บ่ให้เป็นหน่อยๆพี่น้องให้เป็นกำให้เป็นต้น อ่ะ เราไปให้ฟังกันนั่นกันพี่น้องบัดนี้ บ่อนี้ก็เป็นหนูเนื้ออีกบ่อหนึงพี่น้อง เป็นบ่อหนูตัวแม่พี่น้องตัวนี้ ที่ ไอ้ไว้ ขุนพี่น้องขุนเป็นหนูเนื้อตัวนี้ก็ได้ ทิ้งลงไปเลยพี่น้อง มื้อเช้ามาเนี่ยบ่เหลือนี่ นี่ ลงไปเลย เรามาเบิ่งกัน การกินอาหารของหนูบ้านนี้พี่น้องมันสิแหนกินหญ้าเรามาจอบเบิ่งกัน อาจจะเรา ไปให้อาหารเห็นเบิดทุกบ่อกันพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาจอบเบิ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารกันก่อนเนาะ มาจอบเบิ่งหนู กินอาหารพี่น้อง นี่ มันกำลังสิกัดกินเริ่มกินหญ้าพี่น้อง เห็นกันบ่พี่น้อง อ่ะเราไปเบิ่งไอ้บ่อต่อไปพี่น้อง จอบเบิ่งหนูกินอาหารพี่น้อง นี่กำลังกินกันเลยพี่น้อง กัดกวาดกวาดคิดพี่น้อง เป็นตะเบิ่งแต่ตัวพี่น้องนี่คือความสุขของคนเลี้ยงหนูพี่น้อง เห็นหนูกินอาหารก็เก็ตก็คิดก็ได้ อ่ะนี่คือความสุขของบ่าวโจเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งตอนหนูกินอาหาร กัดกินหญ้าพี่น้องนี่ นี่ เบิ่งกันจัดๆเลยพี่น้อง เป็นตะเบิ่งเถอะได้พี่น้องเอ้ย ฮะ มื้อนี้บ่มีหยังไรพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งหนูกินอาหารนี่แหละพี่น้องกับให้ อาหารเสริม อย่างเนเปียพี่น้อง จะบ่ให้อาหารเม็ดเลยพี่น้องมื้อนี้สังเกตได้ที่ถาดให้อาหารเราจะบ่ให้อาหารเม็ดเลย เพราะว่า ไอ้ให้หญ้าไป มันจะเป็นการให้แบบ คือจังระบบขับถ่ายมันจะดีขึ้นนะพี่น้องนะมันจะขับถ่ายออกมา ขี้มันจะเป็นก้อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ ใส่งามๆเลยพี่น้องใส่พอพันธุ์เด้อตัวนี้บ่อนี่พี่น้อง นี่ใส่สวยๆงามๆเลย อ่ะเข้าไปเบิ่งบ่อใหม่ต่อพี่น้อง เพื่อบ่ออื่นก็งามๆคือกันอ่ะไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่บ่อนี่ก็เป็นบ่อลูกหนูแยกใหม่พี่น้องบ่อขุน ยังบ่ได้แยกเพศเด้อพี่น้องเด้อ เพศผู้เพศเมียหันได้แยกออกพี่น้องนี่เบิ่ง การกินหญ้าพี่น้อง ทิ่มให้ลงไปแบบนี้แหละ นี่ อันนี้ก็หนูประมาณเดือนกว่าเด้อพี่น้องนี่เดือนกว่าหนูเดือนกว่ายังบ่แยกตัวผู้ตัวเมียพี่น้องตัวนี้ อ่ะนี่เฮามาเบิ่งกัน เบิ่งหนูกินอาหารพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศสบายๆเฮามื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายมากมายพี่น้อง สนใจโทรมา สั่งหนูพ่อแม่พันธุ์คืออยากสั่งหนูเดือนสองเดือนนี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ฟาร์มของบ่าวโจ้ แต่บ่มีระบบแบบจัดส่งให้พี่น้องต้องมารับเอาเองพี่น้อง นี่ นี่หนูใส่งามๆพี่น้องหนูเดือนกว่าที่นี่บ่าวโจ้ แยกออกมาไว้ ประมาณอยู่นี่ก็ประมาณสามสิบตัวพี่น้องอยู่บ่อนี่ สบายสบายพี่น้องเบิ่งหนูกินอาหารมื้อนี้ ไปในฟาร์มพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ ผู้หนึ่ง เมียสองพี่น้อง บ่อนี่ เบิ่งหนูกลางคืนเบิ่งบรรยากาศตอนคืนบ้างพี่น้อง ถ้าให้พี่น้องเขาเบิ่งตอนไอ้ กลางวันบ่อยแล้วอ่ะเรามาเบิ่งตอนกลางคืนกันบ้าง นี่พี่น้องคืออาหารคือหญ้า จะทิ่มให้ไว้แบบนี้พี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็คง ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละพี่น้อง กำลังกินอาหารเลยพี่น้อง กำลังกัดกินหญ้า อันนี้ก็ ผู้หนึ่งเมียสองด้วยกันพี่น้อง ผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไอ้สบายสบายพี่น้องให้อาหาร หนูพี่น้องให้เป็นหญ้านี่เปียเป็นอาหารเสริม ให้ไอ้ ตอนไอ้แรงๆมืดในจังหน่อยพี่น้อง ให้บรรยากาศตอนใน กลางวันให้เบิ่งหลายเลยพี่น้อง เอามาเบิ่งตอนไหนหนูกิน กินหญ้าพี่น้อง ก็เป็นอาหารเสริม แบบดีอีกประเภทหนึ่งพี่น้อง ลดต้นทุนเฮาไปได้หลายพี่น้องหญ้าเนเปีย หรือว่าหญ้าไอ้คนตามไป ถนนตามถนนหนทางก็มีพี่น้อง อันใดที่ลดต้นทุนได้เฮาก็ ไปหามาพี่น้อง เพื่อไอ้ รายได้เฮาสิได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ การใช้จ่ายออกไปอ่ะมันจะได้ลดลงพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้พี่น้องช่อง YouTube ของบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยแล้วก็ฟาร์มหนูบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าว่าบ่าวโจ้สิอัปเดต หนูไอ้ แบบใดให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม